วันนี้นะคะชนมาตอบคำถามสำหรับคนที่เป็นคนผมเส้นใหญ่และอยากใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ คุณห้ามพลาดฟังคลิปนี้ให้จบคลิปนะคะ ปัจจุบันนะคะที่ร้านคุณเรียมี2สี มีสีดำธรรมชาตินะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ ชนเน้นการดูแลแก้ปัญหาเรื่องผมหงอกโดยตรงนะคะ ชนอยากให้คุณบุคลิกดี ชนอยากให้คุณมีความสุขนะคะ ในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะ และอยากให้คุณสวยขึ้นหนุ่มขึ้นนะคะ แต่เวลาคุณเลือกแชมพูย้อมปิดหงอกนะคะ คุณจะต้องดูเส้นผมเป็นหลัก นะคะ เหมือนคุณเชอรี่เนี่ยผมเส้นใหญ่นะคะ จะไปโกรกสีน้ำตาลเข้มไม่ได้ เพราะว่าน้ำยาตัวนี้ มันไม่ใช่น้ำยาเคมีนะคะ มันเป็นแชมพูย้อมปิดหงอกที่ชนนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ฉะนั้นน่ะผมเส้นใหญ่อ่ะ ควรจะเน้นปิดหงอกอย่างเดียวนะคะ ก็คือใช้สีดำแต่ถ้าคุณไม่อยากให้มันเข้มมากนะคะ คุณก็เอาสีน้ำตาลเข้มนะคะ ไปผสมประมาณ 3-4 กดนะคะ ผสมกับสีดำ3กด 3 กดเนาะ เพราะอะไรนะคะ สีมันจะไม่ดำจนเกินไปนะคะ แต่ของเคลลี่นี่คือใช้สีดำเพียวๆนะคะ เพราะว่าชนนี่คือผมหยักโศกนะคะ แล้วก็ผมดกผมเยอะมากนะคะ แล้วก็ผมมันนะคะ มันจะไม่ค่อยติดนะคะ ฉะนั้นสีน้ำตาลเข้มอ่ะถ้าเกิดคุณเอาไปใช่ไหม มันจะหงอกที่โคนอาจจะออกติ่งแดงนะคะ และถ้าเกิดผมยิ่งแข็งแรงมากนะคะ ผมมันจะไม่ค่อยติดนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ จะตอบโจทย์คนผมเส้นเล็ก ผมบาง ผมน้อยนะคะ ถึงจะติด และให้ใช้หลักการเหมือนการโกรกผมค่ะ ทำเหมือนโกรกผมแล้วก็หมักทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า แล้วก็จบ ทำใหม่เฉพาะเวลาโคนหงอกงอกนะคะ ตรงไหนดำแล้วไม่ต้องไปยุ่งนะคะ ตรงไหนดำแล้วไม่ต้องมายุ่ง ทำเฉพาะโคนหงอกนะคะ ตัวนี้ดำแล้วดำเลยจนกว่าหงอกที่โคนจะงอกใหม่นะคะ ตัวนี้คือคุ้มค่านะคะ แก้ปัญหาตรงจุดเรื่องผมหงอกนะคะ เบาสบายหนังศีรษะไม่เลอะไม่มีกลิ่นนะคะ ขวดหนึ่ง500 ml ใช้ได้นานหลายเดือนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ คุ้มค่า คุ้มเงิน คุ้มใจนะคะ คนผมหงอกจำเป็นต้องมีติดบ้านค่ะ